ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภก่อนฟังเอานะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยจะมีเรื่องไม่คาดฝันเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอะไรที่คุณไม่คิดไม่ฝันไม่คาดฝันหรืออาจจะคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่น่าจะเป็นไปได้จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เออดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโชคลาภมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิ เฮ้ย ดูเหมือนอะไรที่ไม่ดีจะจบไปอ๋อ ไว้อะไรให้กับสิ่งไม่ดีไว้อะไรให้กับความทุกข์ ไว้อะไรให้กับความโศกไว้อะไรให้กับสิ่งที่ไม่เป็นเอ่อสิ่งดีๆหรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจได้เลยเพราะดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังจะได้เกิดใหม่เอออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าอะไรอะไรอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกขอดูพลังงานหน่อยสิอ๋อ ชีวิตที่คุณวาดฝันไว้อะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณใฝ่ฝันมีโอกาสจะเกิดขึ้นและสำเร็จได้จริงค่ะ ชีวิตจะมีทางเลือกมีโอกาสเข้ามาอะไรที่คุณใฝ่ฝันจะเป็นจริงอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกอืม พบแสงสว่างแล้วนะอะไรที่ก่อนหน้านี้รู้สึกขุ่นมัวมืดมัวไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไม่รู้จะเดินไปทางไหนต้องบอกเลยตอนนี้ชีวิตได้เกิดใหม่มีหนทางให้คุณได้เดินไปอย่างสดใสสวยงามแล้วนะอ่ะอะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นนะคุณขอดูพลังงานหน่อยซิคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อดูเหมือนกับว่าคุณจะมีเวลามากขึ้น มีเวลาให้กับตัวเองในการคิดหาหนทางหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเองดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะจัดระบบระเบียบชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้นอะไรที่มันอาจจะดูไม่ลงล็อกลงตัวในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้นับตั้งแต่คุณดูคลิปนี้ดูเหมือนกับว่าอะไรอะไรมันจะลงตัวมากขึ้นนะชีวิตของคุณจะลงล็อกลงตัวมากขึ้นอะไรอีกอะไรอีกนะที่จะเกิดขึ้นน่ะคุณขอดูพลังงานหน่อยสิอ้า เห็นไหมเห็นไหม อะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นนะคุณมีโอกาสได้รับของขวัญมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆอะไรบางอย่างบางบางสิ่งบางอย่างให้ถ้าเป็นเรื่องของการงานถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแอรู้สึกว่า การงานติดขัดมันไม่เป็นไปดังใจก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้จากที่คุณอาจจะคิดว่าคุณคงไม่สามารถเติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้แล้วอยู่ๆก็จะมีโอกาสดีๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีใครมาช่วยช่วยเหลือนะมายื่นมือช่วยเหลือหรือมอบโอกาสดีๆให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองได้ได้ได้แสดงศักยภาพของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์แล้วมันจะทำให้คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการงานหน้าที่มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าด้วยนะหรือถ้าเกิดใครหางานมาเต็มที่แล้วหาไม่ได้สักทีมีโอกาสว่าคุณจะได้งานแล้วนะเออจะได้โอกาสดีๆแล้วถ้าทำธุรกิจช่วงที่ผ่านมาอาจจะดูติดติดขัดนะดูเหมือนไม่ไม่ทำแล้วมันก็ยังติดขัดยังไม่ค่อยราบรื่นยังไม่ค่อยปังยังไม่ค่อยรุ่งดูเหมือนกับว่าชีวิตช่วงนี้จะพลิกฟื้นขึ้นมาแล้วมีโอกาสดีๆลูกค้าลูกหาจะรักจะมีคนมาซื้อมาหามาเข้ามาขอทำธุรกิจกับคุณเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสว่าจะได้โชคได้ลาภจากการทำธุรกิจของของคุณหรือเป็นไปได้ว่าจะมีคนเข้าหาเยอะลูกค้าลูกหาจะเข้าหามากขึ้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันหากรู้สึกติดขัด บางคนเป็นหนี้นะและรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะไม่มองไม่เห็นทางออกเลยว่าไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วรู้สึกมืดแปดด้านต้องบอกเลยช่วงเวลานับจากนี้ไปได้เกิดใหม่แล้วนะ จะพบทางออกทางแก้นะพบแสงสว่างมีคนมาช่วยเหลือมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมีคนให้โอกาสนะแล้วก็จะหยิบจะจับจะทำอะไรต่อจากนี้ไปดูเหมือนจะเจริญรุ่งเรืองแล้วนะ จะมีโชคลาภเข้ามาแล้วมีโอกาสมีลาภลอยด้วยอาจจะได้โชคแบบฟุกๆโชคที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะอะไรอะไรที่คุณไม่คาดคิดอะไรอะไรที่คุณไม่คาดฝันเรื่องเหลือเชื่อเรื่องไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วจะพลิกฟื้นชีวิตของคุณจากที่รู้สึกติดขัดให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งเออใครรักน้ำนายอย่าลืมพิมพ์น้ำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณรับเรื่องไม่คาดฝันเรื่องไม่น่าเชื่อที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณและทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรือง